สวัสดีครับ ผมชื่อคิมเรียนอยู่สายวิทย์คณิตครับ จริงๆผมก็ไม่อยากเรียนหรอก แต่พ่อผมบังคับ พ่อผมอยากให้ผมเป็นหมอ ผมก็ยอมเรียนให้ บางทีผมก็คิดนะว่าเราจะทำสิ่งที่ตัวเองชอบหรือเปล่า ผมคิดว่าผมไม่ทำแล้ว เรียกว่าโชคดีได้ไหมนะ แต่ผมก็ดีใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอ้ยเป็นไรบ้างวะเพื่อน
ไม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหน้ามึงดูเครียดนะ
ไม่เป็นไรมากไม่เป็นไรมาก
ไปเล่นดนตรีกันปะ
ได้ได้เดี๋ยวเรา
ไปดิปะ
ไป
เอ๊ะ
เพื่อนที่มีวงดนตรีชวนผมไปเล่น ผมก็ตอบๆไปอะ
เนี่ยเดี๋ยวให้มาสอนก็ได้นะ
หรอน่าลองจังขอเล่นหน่อยได้ไหม
เอาดีเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
เราเราเราเดี๋ยวเอาไปสอนเราเราหน้าก้าวมา
ได้ไงอ่ะ
พอผมเล่นได้ผมก็ยิ่งเล่นกับเพื่อนบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มชอบดนตรีมากขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้ยเกลียดโน้ตเลยอ่ะ โน้ตเลยอ่ะ
และผมรู้สึกว่ามันเป็นทางของผมเลย ผมรักเพื่อนพวกนี้มากด้วย
ใช่อย่างนี้ปะ
บางครั้งผมก็เริ่มไม่อยากกลับไปนั่งเครียดเหมือนเดิมแล้วนะ
เฮ้ยไม่ไปเรียนกันเหรอถึงเวลาเรียนแล้วนะ
นี่ไม่อะไรเดี๋ยวตามไปไปเสียก่อนเลยไปก่อนเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปโอเคโอเค
เอองั้นเดี๋ยวค่อยทำไปละกัน
ผมเริ่มหันมาสนใจดนตรีแทนที่จะนั่งเรียนจนปวดหัวอย่างเดียว
ทันยังวะทันยังวะ
จนวันหนึ่งพ่อผมรู้ครับ ปกติผมก็ทะเลาะกับพ่อบ่อยอยู่แล้ว แต่พอทะเลาะจบก็กลับมาให้กำลังใจผมจะได้เรียนต่อได้ แต่รอบนี้ผมว่ามันหนักขึ้นอยู่นะ
พ่อส่งแกไปเรียน ไม่ได้ไปเล่นจำได้บ้างไหม
แล้วพ่อรู้ไหมว่าผมชอบอะไรอ่ะพ่อใส่ใจผมหรือเปล่า
ผมอยากให้พ่อเข้าใจบ้างนะ
ถ้าจะทำต่อไม่ต้องมาคุยกันไปไหนก็ไป
ได้คราวนี้การผมมันดีขนาดไหน
ที่พูดออกไปแบบนั้นน่ะ จริงๆผมก็คิดนะ ว่าผมจะทำได้จริงเหรอ แต่ผมก็ได้โอกาสเข้ามาจนได้
ทีมสัปดาห์หน้ามันจะมีประกวดอ่ะมึงจะลองลองดูปะ จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเห็นไง
ก็ลองดูก็ได้น่าสนใจมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะ
ใช่ครับ ผมจะลงแข่งประกวด ตั้งแต่วันนั้นผมก็ซ้อมหนักขึ้นเรื่อยๆ ผมอยากให้พ่อเห็นนะว่าผมก็พยายามอะ จนวันแข่งมาถึงครับ ผมอยากให้พ่อได้เห็นครับ ว่าผมพยายามแค่ไหน ผมมีความสุขขึ้นแค่ไหน ผมหวังว่าความพยายามมันจะส่งผลดีให้ผมนะ ผมคิดว่าที่ผมลงแข่งเนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้ทีมมึงชนะ
ใช่เหรอ เฮ้ยชนะเว้ยชนะเว้ย
ใช่ครับ ผมชนะ ผมอยากบอกพ่อที่สุดเลย ในที่สุดพ่อผมก็อนุญาตแล้ว ผมดีใจที่ผมทำได้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนลองทำสิ่งที่ตัวเองชอบกันนะครับ